จริงหรือหลอกคบมาแล้ว 100 คน ได้ยินต้องอาปากค้าง 15 พระเอกแฟนเยอะไม่สิ้นลายเจ้าชู้ ผู้หญิงคนไหนก็เอาไม่ลง ต้องสารภาพว่าเรื่องราวความรักกับศิลปินในแวดวงบันเทิงนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ใช่น้อยคนที่จับตาดู เพราะถือว่าเป็นสีสันในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะรักใครหรือใครเลิกใคร ก็จะเปลี่ยนมาเป็นกระแสให้ได้พูดถึงกันอยู่เป็นประจำ และวันนี้เราจะพามาเปิดชื่อของพระเอกที่มีแฟนเยอะในอดีตกันค่ะ โดยเริ่มกันที่ณัฐเทพหัสดิน เคยผ่านการมีแฟนมาแล้วกว่า 4 คน ต่อได้หมากปริญพระเอกคนตรงของวงการ เห็นอย่างนี้เขาเคยมีแฟนแล้วถึง 4 คน ในอดีตเคยมีข่าวออกมาว่าหมากเคยวิ่งโร่ขายขนมจีบสาวน่ารัก อย่างมิ้นท์ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทอง แต่แล้วหมากปริญก็ได้มาคบกับสาวมิ้นท์ณัฐวรา แถมยังโชว์หวานควงกันไปไหนมาไหนตลอด แล้วหมากปริญก็ได้พบกับความรักอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคราวนี้ได้สานสัมพันธ์ต่อเติมสะพานบุญกับสาววิววรรณรส โดยทั้งคู่รักกันอยู่สักพักก็ต้องเลิกรากันไป และคนสุดท้ายที่เป็นรักจริงรักแท้ของหมากที่ทั้งคู่เข้ากันได้ดีสุดๆ นั่นก็คือสาวคิมเบอร์รี่นั่นเอง ต่อด้วยเสกโลโซ ศิลปินขุนแผนของประเทศไทยที่ชีวิตนี้ผ่านการมีความรักมาแล้วมากมาย ความรักของเขานั้นเริ่มต้นที่ผู้หญิงที่ชื่อ การวิภากร โดยเสกได้แต่งงานกับการและมีลูกด้วยกันถึง 3 คน แต่เพราะปัญหาหลายๆอย่างทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจหย่ากันไปในที่สุด และหลังจากนั้นนักร้องขุนแผนคนนี้ก็ได้มีข่าวออกมาว่ามีผู้หญิงอีกมากมาย ต่อด้วยก้องกรุณพระเอกหนุ่มคาสโนวาของวงการผู้ที่ผ่านการมีแฟนแล้วถึง 5 คน โดยเขาคนนี้เคยคบหาทั้งพลอยเชอร์มาน น้ำชาชีรณัฐ เกรซกาญจน์เกล้า แตงโมภัทรธิดา และคนล่าสุดคือพัดพัดรัดฟ้า ต่อได้โดมปกรณ์ลำพระเอกคาสโนวาผู้ที่หล่อบาดใจสาวๆตลอดกาลสำหรับโดมปกรณ์ลำเคยผ่านเรื่องราวความรักมาอย่างโชกโชนพอตัว โดมนั้นเคยมีแฟนมาแล้ว 5 คน คนแรกคือพลอยเชอร์มาน การ์ตูนอินทิรา เพ้นปารณัท กะจังจีรา และคนปัจจุบันที่กำลังคบอยู่ในตอนนี้คือเมทันสุขขาว และต่อด้วยหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ สุดยอดดาราหนุ่มหล่อผู้เคยครองใจสาวๆทั่วประเทศเลยทีเดียว สำหรับฟิล์มรัฐภูมินั้นเขาเคยมีประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมากมาย ซึ่งสาวฟิล์มมีแฟนมาแล้วกว่า 6 คน ต่อกันด้วยชาคริตแย้มนาม พระเอกไม้เลื้อยประจำวงการที่ใครๆต่างก็รู้ว่าในชีวิตของเขานั้นผ่านผู้หญิงมาเยอะแยะมากมาย โดยชาคริตนั้นมีแฟนมาแล้วถึง 7 คน มหากาพย์ความรักของเขาคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ สมกับฉายาพระเอกไม้เลื้อยสุดๆ ต่อกันด้วยบอมธนิน พระเอกหน้าเดียวผู้เต็มไปด้วยเสน่ห์อันแสนเย้ายวนใจ เป็นซุปตาที่ฮอตสุดๆ ถึงขนาดที่เคยมีข่าวว่าเขาคนนี้เคยคบผู้หญิงซ้อนมากถึง 5 คน และยังมีสาวๆที่เกี่ยวข้องอีก 2 คน รวมเป็น 7 คนเลยทีเดียว โดยมีโฟกัสจีรกุล ก้าวสุภัสรา พายพิมพัฒน์ แนนวิจิตรา น้ำตาลพิจักขณา พิมดาว พิมทอง และยามทิชา และปิดท้ายกันด้วยฟลุ๊กเกลิกพล บุรุษหนุ่มนักรักของวงการผู้ที่ผ่านการมีแฟนมาแล้วกว่า 11 คน เรียกได้ว่าเรื่องรักๆนั้นไม่มีใครในปัจจุบันที่สามารถเทียบเขาติดได้ ในชีวิตนี้มีผู้หญิงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาอย่างมากมาย